เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอออกไปเก็บเลเวลก่อนนะครับเพราะว่าต่อไปเราจะต้องไปเจอกับ คู่แข่งของเรานะครับนั่นก็คือ อ้าว ชิบหายมาถึงก็เจอเนื้อเรื่องเลย เชี่ยใจคอมึงจะดักกูทุกทางเลยใช่ไหม รำคาญจริงๆ ไม่ไปได้ไหม pokemon contest เหรอ <laughs> กูยังไม่ได้ตอบเลยมึงรู้ชื่อกูได้ยังไงวะ เอาได้ contest pass นะครับ ได้โปเกบล็อกคิด key item ทั้งคู่ <laughs> แล้วก็มีท่า pose ท่าเดียวด้วยวะ อันนี้เขาเป็นหัวหน้ายิมป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะ ใช่ไหม กูจะได้ไปเก็บเวล ก่อนอื่นขอฟาร์มเวลก่อนเลยนะครับเพื่อว่าเราจะได้ไป สู้กับคู่แข่งเราง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตัดมาเจอกันทีหลังฟาร์มเวลเสร็จแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมว่าเลเวลที่มีเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการสู้กับคู่แข่งของเราแล้วนะครับ ไปเลยดีกว่า มีอะไรหรือไม่ ทำไมแต่งตัวแปลกๆ เอ้า รู้อยู่แล้ว <laughs> โอ้ผมชอบมุมมองภาพแบบนี้มากเลยแหมอยากให้เกม pokemon ทุกภาคเป็นมุมมองภาพแบบนี้จัง เฮ้ย โอ้ พวกแก๊งแมกมานี่มันอยู่ทุกที่เลยหรือไงวะ กูดู ป้าแม่งหันมองเงี้ย <laughs> ป้าแม่งจะเอาแน่ๆดู <laughs> ป้าแม่งหาเรื่อง ก็มาดิครับก็มาดิครับป้าผมกลัวที่ไหน ไม่น่ามีนะครับ เรียบร้อย คอมบัสเกนเวล26สวยงามจริงๆ จริงๆผมควรฟาร์มให้ได้เยอะกว่านี้นะครับแต่พอเป็นเกมบน 3DS แล้วมันฟาร์มยากนะครับ มันค่อนข้างเสียเวลาก็เลยเอาแค่ เท่าที่คิดว่าพอไปไหว ก็ไปเลย จริงๆผมควรจับหมาสายฟ้านะแต่ว่าผมไว้จับที่เมืองถัดไปดีกว่า เนี่ยจริงๆผมควรจับตัวนี้นะครับ อิเล็กทริก อยากเล่นเขาเหมือนกันนะแต่ว่าขี้เกียจฟาร์มเลยวะ <laughs> คือถ้าจับตอนนี้ไม่ได้ฟาร์มเวลกันยาวแน่มึงมันกูโดนดัก ก่อนจะถึงคู่แข่งมึงอยู่หน้ากูอีก2 ก้าวเดี๋ยวถ้ามึง เสียเวลาไหมเนี่ยฆ่าทิ้งแม่งเลยเนี่ย ยิ่งไม่อยากทำบาปอยู่ด้วย มันคนยังไงเฮ้ยมึงอะมานี่ แพร่มเยอะมาบวกเลยดีกว่า เอาละครับ ทำไมมันชื่อเบรนดันวะนึกว่าชื่อลูบิ เดี๋ยวมึงจับตัวเดียวกับกูเลยเหรอ <laughs> งั้นมึงต้องมีตัวต่อไปเป็นมัดคีฟแน่ๆแต่ว่าตัวนี้มันแพ้ Flame Charge ไอ้หนู มึงโดนท่าไฟก็ตายดิมึงเอาพืชมาสู้กับไฟอ่ะ ชูมิส ได้ตายห่านไปแล้วตัวต่อไปเป็นตัวอะไรวะ โอ้ยเทโลผม22มาสตอมเปลี่ยนเลยครับ มา ผมว่ามาสตอมมันต้องเลเวล22แน่เลยผมเดาว่ะ ไม่22ก็23โอ้20โอ้โห เห็นแล้วใจชื้นเลยกู Mega Drain ก่อน <laughs> ตาย โอ้คุ้มค่าจริงๆนี่ ผมเอามาเพื่อสยบ มาสตอมโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย บีรูมเนี่ย สลักมา สลักมามันธาตุไฟอ่ะ เทโลก็ได้ครับ ไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันนะ สลักมาว่ะ ใช้ท่าอะไรดีอ่ะ Aerial Ace ก่อนแล้วกัน โอ้ยได้อยู่นะเฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่เกือบกลายเป็นนกย่างแล้วลูก ตายตายตาย ชนะแล้ว เรียบร้อยโอ้โห ดีจริงๆทีมนี้ จริงๆผมควรเก็บเวลเทโลให้มากกว่านี้นะแต่ผมขี้เกียจแล้ว <laughs> เลยเอาเท่านี้พอ หุย เทโลเปลี่ยนร่าง สุดยอดไปเลยลูก เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยพอมาอยู่ในภาพอย่างนี้แล้วมันหน้าตามันดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะ จากที่เป็นภาพ 2D ง่อยๆใน pokemon Ruby กับ Emerald แล้วก็ Sapphire เนี่ย อ้าว แล้วก็ฮิวให้กูด้วยขอบคุณครับกูนึกว่ากูต้องเดินกลับไป ได้ Dowsing Machine นะครับ เอาไว้หาไอเทมลับที่ซ่อนอยู่แต่ว่า ขี่จักรยานอวดกูเถอะ เดี๋ยวกูก็ได้ข้างหน้าปะโถมึงไม่ได้มีคนเดียวหรอก แต่ตอนนี้กูอยากได้ Repel มากเลย <laughs> ทำไมเราไม่ซื้อ Repel โอ้ตายห่าน โอ้โหเรียบร้อย super effective ขนาดนี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วฮะ ชื่อมันเท่จังว่ามันชื่อเอ็ดวินอะ นัสลีฟนัสลีฟเอ้ยไม่เอาดิปะโถเปลี่ยนทำไม นัสลีฟมันต้องโดน Flame Charge อยู่แล้ว ของคู่กันนี่เรียบร้อยมึงแตก หนึ่ง สวยพี่สวยเรียบร้อยครับผม ลาก่อนนัสลีฟ เฮ้ยภาคนี้มันมีร่างเมกานี่ว่า ใช่ไหมผมจำได้ภาคนี้มันมีร่างเมกา กูหลบทุกอย่างที่จะเป็นไปได้แล้วนะหลบหลบหลบ ผมพยายามไม่เดินผ่านโอ้ตาย มึงเห็นกูปะเนี่ย เห็นนะ เอา ไอ้เหี้ยหลบเทรนเนอร์เจอ pokemon ป่ามึงโอดิสเด้อ ไปแล้วนะโอ้ แม่งหันควับมาเลยเหี้ยเดี๋ยวมันมองไม่เห็นแม่งโคตรโชคดีดีจะจัดเอ้ยเก็บเบอร์รี่ขอเก็บเบอร์รี่ก่อนเก็บเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่ไปต่อ โอ้ เฮ้ยมันเป็นเมืองในอาคารนี้เลยเหรอเซเลพอร์ตอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เซเลพอร์ตมันชื่อ เมนูเวล <laughs> มันเป็นชื่อเมืองที่อ่านยากเลยเมนูเวล นัววิลมัววิลอ่านว่าเฮียอะไรช่างแม่งเหอะ ชื่ออ่านยากจังวะเฮีย โหแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมืองใน แม่ เป็นเมืองที่อยู่ในอาคารอย่างนี้ก็ แจ่มเลยนะอันนี้ร้านอาหารมาเนี่ย มึงใครเนี่ย ผมแค่จะเข้ามากินข้าวครับ มีอีเวนต์ด้วยเหรอไม่อยากก็รู้ ถ้าไปทางขวาเราจะเจอร้านจักรยานปะ ผมอยากได้ร้านจักรยานนี่ไง โอ้โห เอาจักรยานมาครับ จะให้จักรยานผมใช่ไหม ผมรู้แมชไบค์อยู่แล้ว เราเน้นความไวนะครับ เฮ้ยแล้วผมจะเอา HM06 จากไหนอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มันมีเมือง ชิบหายแล้ว ไอ้ก่อนเข้าเมืองมันก็ไม่มีไอ้นี่เลยใช่ไหมไม่มีบ้านคนเลยใช่ไหม ปกติมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เราเข้าไปแล้วเราจะได้ HM Rock Smash โอ้ชอบจังเลยวิวเฮ้ยเดี๋ยวนั้นนั่นมันโปเกบอล ใช่ไหมกูตาไม่ฝาดแน่ๆ ใช่จริงๆด้วย X Speed Rock Smash อยู่ไหนวะ นอกเมืองเหรอ มันไม่มีบ้านนี่ใช่ไหมไม่มี เฮ้ยเราเอา Rock Smash จากไหนอย่างเงี้ย มี how to เอา Rock Smash ปะนี่ อันนี้เข้าไปกลางเมืองโอ้ยยังสวยคุณผู้ชมครับ นี่มันสวยจัดๆกูเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน เอาเลิกเอาชัย เราควรจะสู้ยิมเลยไหมฮะ จริงๆก็สู้ได้เลยนะยิมเนี่ยไม่เคยกลัวอยู่แล้วแต่ว่า ป้า Rock Smash ผมอยู่ไหน Rock Smash อยู่ไหนวะ ชิบหาย ฮัลโหล Rock Smash เปล่า เอาถามซ้ำซ้อน <laughs> ถามจนได้ว่าเรารัก pokemon ไหมแม่งก็ให้โปเกทอย ยายครับมี Rock Smash เปล่า มี Rock Smash อ่ะคุณยาย Rock Smash อยู่ไหนผมอยากได้06ผมอยากได้ Rock Smash คุณตาครับ Rock Smash อ่ะ หรือมันไม่ต้องใช้วะภาคเนี้ย เฮ้ยไม่น่าใช่ เฮ้ย กดออก อ๋อโอเคกูเจอยิมแล้วชิบหาย มายืนเถียงกันทำไมวะ ไม่ต้องหันมาทำหน้าเศร้าใส่ <laughs> ทำไมหน้าตามึงดูแบบ แล้วมึงมาท้ากูซวยเด็ก มีสิทธิ์ลืมครูเหรอไอ้สัตว์มึงสิทธิ์คิดล้างครูเหรอฮะ อย่ามาทำหน้าจริงจังนะ กูสาสอนมึงจับ pokemon แล้วสิ่งที่มึงทำคือการมาท้ากูดวลอย่างนั้นเหรอ มึงจะห้าวเกินไปแล้วนะ มึงเก่าขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ มึงเอาลาดมึงกลับไปฝังไว้ในโรงเดี๋ยวนี้ ไม่เราตราบใดที่ลาดมึงยังไม่มีท่าสะกดจิตกูก็ไม่กลัวหรอก <laughs> เพราะคอมบัสเคนกูเป็นต่อสู้ แต่ถ้ามันได้ท่าสะกดจิตแล้วเราได้อย่าไปหาเรื่องมันเด็ดขาดเลยนะครับ ตายเอาได้ง่ายๆเนี่ยแม่งโคตรแรง มึงยังอ่อนหัดไอ้หนูกลับไปเรียนมาใหม่ ถอยไปจากหน้ายิมด้วยกูจะเข้าไปบวก เสียเวลาอยู่กับมึงเนี่ย ทำผมทรงนี้แบบ มึงใช้เวลาเซตนานไหมเนี่ย เอา <laughs> กูเดินหาทั่วเมืองไอ้ชิบหายแม่งอยู่กับมึงเหรอเนี่ย เวน โอ้โหหาตั้งนาน หาเนย เข้า pokemon เซ็นเตอร์เลยเอ้ยไม่ใช่ pokemon เซ็นเตอร์เข้ายิม ยิมมันยังไงวะเนี่ยหลบได้ไหมหลบปุ๊บมันกดอันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเค ฮ่อ งั้นเราต้องไปกดนั้นก่อนสิ ใช่ไหม นี่ไง แล้วกูก็ ชิบหายยังไงก็ต้องสู้นี่หว่าทั้งนั้นอะ โอ้มันหลบไม่ได้ฮะ เพราะสุดท้ายเราต้องเหยียบทั้งสองฝั่ง ยังไงก็ต้องสู้ ผมติด static แน่เลยอะ stat พื้นฐานมันอะ static แน่ๆติดไหม เวล27แล้วครับสเวโรเวล3เอ้า ไม่ติด static โหโคตรโชคดี งั้นไปเลยฮะ บวก เดินชนแล้วมันมีอีกไหมเนี่ย โอ้โหอีกยาวนั่นไงว่าแล้วมันต้องไม่ง่าย แล้ว <laughs> ไอ้ ผมเกลียดภาคนี้ว่ะ แม่งหลบมันหลบเทรนเนอร์ในยิมไม่ได้เลยอะเหมือนบังคับสู้อะ โคตรเสียเวลา ก็มาดิติด static กูก็จะชนะหัวหน้ายิมมึงให้ดู เอาไม่ติดแล้วว่ะ เฮ้ยโชคดีว่ะ เปิดทางปะ ยังไงวะเนี่ย ไอ้ลิงเวนเกลียดจริงๆเลยนะ หลบ ไปแล้ว เอา ยังไงวะนี่ ถ้าเหยียบอันนี้มันจะไป ตรงนั้นอ๋อฮอฮอฮอ อ๋อฮอ เข้าใจไม่ยากแต่กูต้องสู้กับมึงอยู่ดี มึงเอาให้กูตายเลยไหม โอเค ผมว่าผมขอออกไป ฮิวเลือดดีกว่า <laughs> ผมมีโอกาสเสี่ยงสูงเลยที่เราจะตายถ้าเราไปบวกหัวหน้ายิมทั้งติดสถานะไอ้เวนนี้อยู่นะครับเราต้อง ออกไป รีก่อนเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ไว้ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเพราะกูชนะพวกมึงไปหมดแล้วไว้ ร้องก็ดีร้องก็ดีร้องก็ดีเป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเราเธอสิ่งที่มึงทำได้ก็แค่ ยืนดูกูวิ่งผ่านไป มึงไม่สามารถ ตัดกำลังกูก่อนไปถึงหัวหน้ายิมมึงได้แล้ว ลุง มึงอย่าได้สร้างยิมแบบนี้ขึ้นใหม่นะลุง แม่งเอาลูกน้องมาตัดกำลังเราก่อนโอ้โห โคตรโคตรแย่ลุงแม่งโคตรเสียนิสัย ลุงแม่งยังเลว มาเลย จะตอกหน้าให้นี่หมั่นไส้เหลือเกิน วัดสัน ชื่อเหมือน ร้านขาย เครื่องสำอางแถวบ้านเลยชิบหาย ไอตัวนี้เฟรมชาร์จ เรียบร้อย เฮ้ย Sturdy ถามจริง โอ้โห เกินเนี่ยแม่ม ลุงนี้แม่งเดินเข้า Pokemonเซ็นเตอร์แล้วแบบ ซื้อ Paralyze Tail แม่มเลยเลือดเต็มโอ้สุดยอดเดี๋ยวแม่งติด เยี่ยมไปเลยเพื่อน ตีไม่ได้เพราะติดสถานะหัวนี่ อันแล้วเปลี่ยนตัวได้โวสวิต เงามันออกมารับตีนนะ ใจคอมึงจะแบบว่า ชาจนตายเลยใช่ป่ะอะไรมึงก็ตายไปเลย ตายไปเลยก็ได้เฮ้ยไม่ต้องสู้หรอกปะโถมึงสู้ทำไม ไม่ต้องสู้ก็ได้ แม็กนิไม ออกมามึงเอาอย่างเงี้ยมึงก็จะ ติดสถานะเหมือนเดิมอีกไหมเล่า Sturdy ออกมายืนนะครับแล้วต่อไปมันก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็ Volt Switch เปลี่ยนตัวออกมา ใช่ไหมกูรู้มึงจะทำอะไรกูรู้หมดอะ อย่าคิดว่ากูไม่รู้แล้วกูจะเอาไอ้หมานั่นออกมา เอ้า ผิดคาด มี Sturdy อีกปะล่ะ เฮ้ย มึงจะเล่นลูกไม้นี่ไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ย แม่ง Volt Switch อยู่นั่นแหละ เวนแท้ๆแล้วมันได้ตีก่อนทุกทีเลยถ้า priority มึงเกรียนเกินไปแล้ว เวน ไอ้ปกติเขาจะมีหมาไม่ใช่เหรอทำไมเป็นแมกนิตอนวะ สวิตก็ได้มาดิมึงโวสวิตไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้กูบอกเลย บีลูมมา จริงๆไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เรา <laughs> ไม่ควรเอาพืชมาสู้กับ นี่นะครับแต่ว่าผมจะ เอา เชี่ยมึง เล่นสายมะเร็งเหรอวะ อูเลซีด แล้วเมื่อกี้แม่งไม่ได้ผลด้วย โบสวิตอีกแล้ว อันนี้ไม่เข้าไม่เข้า กูได้เลือด ส่วนมึงเสียเลือด เต็มตัว เมกะเดน โอ้ มะเร็งมามะเร็งกลับไม่โกงนะครับผมบอกเลย <laughs> ก็กูไม่ตายอ่ะ โทษทีผมไม่ตายครับ ผมไม่ตายครับ เมกะเดน เฮ้ยอย่ามาคอนฟูชัน โอ้แรงอยู่นะเนี่ย แต่มันเสียเลือดเรื่อยๆครับเรามีหน้าที่แค่ยืนไปเรื่อยๆยืนรับเลือดมัน เมกะเดน เอาดิ เอาดิมึงจะใช้ super potion มาล่า super potion มาล่ารอบต่อไปอะ รอบต่อไปมันใช้ super potion แน่นอนครับ มันใช้แน่ๆ เอ้าไม่ทันว่ะเพื่อนโทษทีมะเร็งมามะเร็งกลับไม่โกงบอกเลย แม่เป็นหัวหน้ายิมที่ช่างอ่อนแอเสียนี่อะไรโดนอ่านทางออกง่ายๆอย่างนี้แล้วเวล28ครับ มึงแพ้แล้ววัสัน กลับไปขายครีมและเครื่องสำอางเหมือนเดิมซะ โอ้โหเข็มกัดยิมในแบบสามมิตินี่มันสวยดีเหมือนกันนะ สวยจริง โอ้ได้โวสวิตครับแต่ว่าจะให้ใส่ตัวอะไร ยังไม่มีตัวไหนให้ใส่เลย ออกจากยิม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันแต่ขอฉากสวยๆหน่อย มีไหม ไม่มี เดี๋ยวไปหาที่สวยๆปิดคลิปก่อน นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไง งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ